สวัสดีครับ TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับครับผม วันนี้วันเสาร์ครับที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้ววันนี้อากาศดีนะอ่าถ้าเผื่อ ลงคลิปไปแล้วได้ยินเสียงกระรอกนะโหกระรอกที่นี่ <laughs> ตัวใหญ่มากนะถ้ายินเสียงกระรอกก็ถือเป็น sound แล้วกันนะ <laughs> เป็น sound effect เช้านี้ขออนุญาตครับ จัดเม็ดฟู่เพื่อสุขภาพครับบูมดีแนกนะนี่ทุกวันทุกเช้าเลย ปรับความสมดุลของร่างกายครับ ช่วยทำให้ร่างกายเราเสื่อมโทรมช่างช้าๆนะ <laughs> อืม วันนี้ ครบสองอาทิตย์แล้ว <laughs> ที่ลาจากยุทธจักร <laughs> ได้ลาจากยุทธจักรน้ำแก้ควยไปแล้วนะครับ ก็ถือว่า รู้สึกโอเค ร่างกายโอเคขึ้นนะครับ ความดันอะไรกลับมาสู่ปกติแล้วนะ แต่ว่าคงต้องทานยาดูแลตัวเองอย่างสม่ำเสมอด้วยนะครับ ก็ โอเค ตามนี้ <laughs> อ่ะ เมื่อวานนี้นะครับ ก็ต้องเป็นวันหนึ่งที่ก็ต้องขอระลึกถึงนักเตะไม่ได้ไปไหนนะ ไม่ได้ไม่ได้ตายไม่ได้อะไรนะครับ <coughs> เลิกเล่นเลิกเล่น <laughs> เป็นอดีตนักเตะเก่าของ Arsenal ครับ ไม่ว่าจะเจอลงสนามยังไงก็ยังมีความรู้สึกว่านักเตะคนนี้จะเป็นเจ้าหนู <laughs> จะเป็นเจ้าหนูอยู่ตลอดเวลา เป็นวัยรุ่นอยู่ตลอดเวลาครับ ก็ พูดยังไงดีเมื่อวานนี้ในวัย สามสิบสี่ ขวบแหมเลิกเล่นเร็วไปหน่อยไหม สามสิบสี่ ขวบ สำหรับ Theo Walcott นะครับนะ อดีตนักเตะ Arsenal ครับ อดีตนักเตะเซาท์แฮมป์ตัน แล้วก็อดีตนักเตะของเอเวอร์ตัน อดีตนักเตะทีมชาติอังกฤษนะสำหรับ Theo Walcott ครับ ตัดสินใจเลิกเล่น ฟุตบอลอาชีพครับด้วยวัย สามสิบสี่ ขวบนะครับ หลังจากที่ปีที่แล้วเนี่ยเล่นกับเซาท์แฮมป์ตันเป็นปีที่แล้วนะ แล้วก็เซาท์แฮมป์ตันก็ตกชั้นลงไปเตะในเดอะแชมเปี้ยนชิพนะครับ ก็ทำให้ แล้วก็สิ้นสุดฤดูกาล หมดสัญญากับเซาท์แฮมป์ตันนะครับ ก็เลยไม่ต่อนะ สุดท้ายคือขอยกเลิก ไม่ใช่ยกเลิก ยุติการค้าแข่งก็คือแขวนสตั๊ก แขวนสตั๊กนั่นเองนะครับ หลังจากที่เล่นให้กับเซาท์แฮมป์ตัน Arsenal ไปเอเวอร์ตัน แล้วก็กลับไปเซาท์แฮมป์ตันอีกครับ รวมทั้งหมดเลย ห้าร้อยหกสิบ เกมครับ ยิงไป หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ประตูนะครับ ก็ได้แชมป์ เอฟ เอ คัพสองครั้งกับ Arsenal นะอ่าเป็นอ่าเป็นศิษย์รักคนหนึ่งของป๋าอาร์แซนเวนเกอร์เลยนะครับ ติดทีมชาติด้วยนะ ติดทีมชาติชุดใหญ่ ตอนนั้นอ่า ทีมชาติชุดใหญ่เป็นโค้ช มีโค้ชก็คือตัวของ อ่าเอริกสันน่ะสเวนอะไรวะสเวนน่ะที่เป็นชาวสวีเดนนะครับ เป็นโค้ชแล้วก็ไปลุยฟุตบอลโลกปี สองพันหก นะ แล้วก็ เป็นผู้เล่นทีมชาติที่อายุน้อยที่สุดเลยนะครับที่ลงเล่นในวัย สิบเจ็ด ปีกับอีก เจ็ดสิบห้า วันในวันที่อังกฤษเตะกระชับมิตรแล้วก็ชนะฮังการีไป สาม ประตูต่อหนึ่งเมื่อตอนปี สองพันหก นะครับติดทีมชาติทั้งหมด สี่สิบเจ็ด นัดแล้วก็ทำไปได้ แปด ประตูนะยังเป็นอายุน้อยที่ซัดแฮตทริกให้ทีมชาติด้วยในวัยเพียง สิบเก้า ปีครับวันคอตกล่าวในโซเชียลมีเดียครับว่าในการอำลาแฟนๆแล้วก็บอกว่า วิธีแรกที่ใส่รองเท้าฟุตบอลตอนอายุ สิบ ขวบนะครับคือจุดเริ่มต้นของการเดินทางที่พิเศษสำหรับผมครับการเล่นบอลในสวนสาธารณะไปจนถึงการเล่นในสนามกีฬาใหญ่ๆบางแห่งต่อหน้าผู้ชนมหาศาลทั่วโลก เป็นการสนับสนุนตัวเองอย่างดีนะครับเป็นสิ่งที่เหลือเชื่อเลย เป็นการ เหลือเชื่อแล้วก็เกินจินตนาการสำหรับคนคนหนึ่งที่เกิดมาในโลกฟุตบอลครับผมต้องขอบคุณจริงๆผมได้สร้างความประทับใจแล้วก็มีความทรงใจเป็นความทรงจำดีๆมากมายในสนามบอลครับต้องขอขอบคุณผู้จัดการทีมและโค้ชทุกคนที่ผมเคยร่วมงานด้วยโดยเฉพาะคนแรกก็คือแฮร์รี่เรดแนปแฮร์รี่เรดแนปนี่เป็นโค้ชสมัยอยู่เซาท์แฮมป์ตันนะครับแล้วก็ ป๋าอาร์แซนเวนเกอร์ตอนที่อยู่ Arsenal นะครับแล้วก็ ต้องขอบคุณเวนเกอร์มากๆที่แสดงความเชื่อมั่นและสนับสนุนผมเข้าสโมสร Arsenal ทั้งๆที่ตอนนั้น อายุเพียงแค่ สิบหก ขวบเองนะก็ถือว่า เอ่อเป็นวัยรุ่นคนหนึ่งนะครับในสมัยนั้นที่ต้องยอมรับว่า ตัวของ Theo Walcott มีพรสวรรค์นะ ตอนนั้นยังหน้าละอ่อนอยู่นี่หน้าละอ่อนอยู่สมัยเป็นวัยรุ่นอยู่เซาท์แฮมป์ตันครับแล้วก็โชว์ฟอร์มได้ดีนะโชว์ฟอร์มได้ดีเลยสำหรับ Theo Walcott Walcott เองเนี่ย ถือว่าเป็นนักเตะตัวไม่ใหญ่นะสูงเพียงแค่ร้อย ร้อยเจ็ดสิบหกเซนน่ะก็หนึ่งฟุตกับเจ็ดเมตรใช่ไหมเออห้าฟุตเก้านิ้ว หนึ่งจุดเจ็ด เมตรนะครับเอ่อเกิดที่สแตนมอร์อังกฤษเลยเมื่อวันที่ สิบหก มีนาคม สองพัน ปี หนึ่งพันแปดร้อย ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า โอ้ แปดร้อย เลย หนึ่งเก้าแปดเก้า ก็ สามสิบสี่ ขวบนะโหห่างเฮ้ยห่างกับผม เกือบสองรอบอะ <laughs> นะอ่าเริ่มต้นกับสโมสรนิวบรีครับเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ปี สองพัน นะเล่นกับนิวบรีแล้วก็ปี สองพัน เล่นกับสวินดันทาวน์นะครับก่อนที่จะเซ็นสัญญา ร่วมทีมกับเซาท์แฮมป์ตันเมื่อปี สองพัน ถึงปี สองพันห้า เลยนะครับแล้วก็ เริ่มเล่นอาชีพปี สองพันห้า ถึง สองพันหก เนี่ยให้กับเซาท์แฮมป์ตันเลยลงไป ยี่สิบเอ็ด นัดนะครับยิงไป สี่ ประตูก่อนที่จะย้าย อาอาร์แซนเวนเกอร์เห็นพรสวรรค์ครับดาวรุ่งก่อนที่จะย้ายมาอยู่กับ Arsenal เมื่อปี สองพันหก ครับแล้วก็ตอนนั้นค่าตัวรวมทั้งหมดประมาณสักเก้าล้านมั้งเก้าล้านถึงสิบสามล้านตอนช่วงนั้นนะนะ อ่าเพราะว่ามันจะมีเรื่อง add-on และตอนหลังเนี่ยเซาท์แฮมป์ตันประสบปัญหาทางด้านการเงินก็เลย ขอรวบขอขอจบ add-on ไวหน่อยโดยการรับเงินน้อยลงนะครับก็สุดแล้วก็เราจ่ายไปประมาณเก้าล้านนะเซาท์แฮมป์ตันอยากจะได้เงินไวเพราะตอนนั้นมีปัญหาเรื่องการเงินอยู่ก็เลยตกลงไป Arsenal ก็ได้ค่าตัว Walcott ประมาณสักเก้าล้านนิดๆนะเก้าล้านปอนด์นะครับลงเล่นให้ Arsenal ทั้งหมดสองร้อยเจ็ดสิบนัดครับยิงไปหกสิบห้าประตูได้สองแชมป์ เอฟ เอ คัพด้วยนะได้สองแชมป์ เอฟ เอ คัพแล้วก็ เคยเข้าชิงอ่าคาร์ลิ่งครับสองครั้งนะครับโอ้โหก็ถือว่าเป็นชุดวัยรุ่นปีครั้งครั้งแรกที่เข้าไปชิงเข้าชิงกับเชลซีนะเข้าชิงกับเชลซีแล้วก็ ตอนนั้นก็ต้องบอกว่า อาร์แซนเวนเกอร์ให้ดาวรุ่งเล่นเลย Arsenal ชุดนั้นเป็นชุดดาวรุ่งจริงแล้วก็ดาวรุ่งเลือดร้อนในศึกก็เรียกว่า War of Cardiff นะครับชิงกับเชลซีที่มิลเลนเนียมที่คาร์ดิฟโอ้แล้วก็เตะกันโหด <laughs> ตีกัน <laughs> ถ้าใครจำได้นะครับตีกับเชลซีเชลซีตอนนั้นใส่มูรินโญ่แล้วแม่งส่งชุดใหญ่เลยไอเราเอาชุดเล็กลงครับเอาเด็กลงนะแล้วก็ แพ้ไป สองหนึ่ง แต่ว่าก็ได้แสดงให้เห็นถึงความใจสู้ของ Arsenal แล้วก็เข้าชิงอีกครั้งหนึ่งครับกับเบอร์มิงแฮมผมจำปีไม่ได้นะขออภัยเข้าชิง คาร์ดิงครับกับเบอร์มิงแฮมแล้วก็แพ้เบอร์มิงแฮมไปอ่าเป็นแบบเบอร์มิงแฮมชนะชนะคาร์ดิงครับปีนั้นเสร็จแล้วก็ตกชั้นด้วยนะ <laughs> โอ้แต่ว่าเราแพ้ไปแบบพลิกล็อกกันนะครับก็ถือว่า โชคไม่ดีแต่ว่าคว้าแชมป์เอฟเอคัพกับ Arsenal สองครั้งนะก็เป็นผู้ยิงประตูชัย ใส่แอสตันวิลล่าไม่ยิงประตูชัยเป็นหนึ่งในประตูที่ยิงใส่แอสตันวิลล่าก็ถือว่า ประสบความสำเร็จพอสมควรในนามของ Arsenal นะครับอยู่ในยุคช่วงที่เปลี่ยนถ่ายเป็นยุคที่เราจะต้องแบบ จำกัดจำเขี่ยในเรื่องของงบประมาณในการที่จะคว้านักเตะอะไรต่างๆนี่แหละแต่ว่าก็เป็นกำลังหลักสำคัญสำหรับเจ้าหนูทีโอเคยบาดเจ็บแรงๆเหมือนกันนะครับถึงขนาดต้องหามเลยอ่ะนะแล้วก็สุดท้ายเลยนะครับ อยู่กับ Arsenal มาจนถึงปีตั้งแต่ สองพันหก ถึง สองพันสิบแปด ก่อนจะย้ายไปเอเวอร์ตันครับย้ายไปเอเวอร์ตันเนื่องจากมีอาการบาดเจ็บและกลับมาไม่ค่อยได้ลงสนามนะย้ายไปเมื่อปี สองพันสิบแปด ได้ราคาเหมือนกันนะครับประมาณ ยี่สิบ กว่าล้านนิดๆนะยี่สิบ กว่าล้านปอนด์ไปอยู่เอเวอร์ตันครับเล่นให้เอเวอร์ตันยี่สิบเจ็ด ครั้งไอ้ยี่สิบเจ็ด แมตช์แล้วก็ยิงไป สิบ ลูกนะก่อนที่ปี สองพันยี่สิบ จะยืมตัวไปเซาท์แฮมป์ตันนะครับแล้วก็ลงไป ยี่สิบ แมตช์ยิงไป สาม ลูกและในที่สุดปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับตัวของอ่า Theo Walcott ก็ย้ายไปอยู่เซาท์แฮมป์ตันแบบถาวรนะแล้วก็ลงไปให้เซาท์แฮมป์ตันตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสาม นะครับ ยี่สิบเก้า แมตช์แล้วก็ยิงไปสองลูกโดยเฉพาะแมตช์รองสุดท้ายเมื่อว่าวันที่มาเยือนเอมิเรตเรานะครับ แล้วก็ ยิงใส่ Arsenal ด้วยในแมตช์ที่เสมอ สามสาม ช่วงนั้นที่ Arsenal กำลังเป๋ๆนะครับก็ถือว่า เป็นคนหนึ่งที่นะเล่นบอลดีมีความเร็วช่วงนั้นเนี่ยโหประสานงานแบบกับพวกเชสฟาเบรกัสนะพวกนั้นนะยุคนั้นนะครับแล้วก็ ถือว่า เคยเล่นใน ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วยนะครับแล้วก็โชว์ฟอร์มได้ดีในนัดถล่มสลาเวียปาร์คไป เจ็ดศูนย์ อะไรประมาณเนี้ยนะก็เป็น วัยรุ่นคนหนึ่งแล้วก็ต้องบอกว่ารับใช้ทีมมาอย่างยาวนานสำหรับตัวของ Theo Walcott นะครับเมื่อถึงเวลาก็ต้อง ย้ายนะย้ายแล้วก็ จบชีวิตการค้าแข้ง ในโลกฟุตบอลนะครับผมเดี๋ยวลองดูแล้วกันตามตามข่าวรู้กันว่าจบจากนี้ Theo Walcott จะไปทำอะไรนะเหมือนอย่างที่แจ็ควิลเชียร์แจ็ควิลเชียร์เนี่ยพอเขาเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเขาเอาดีทางเรื่องของการเป็นโค้ชเลยนะซึ่งก็เราได้เห็นแล้วแล้วก็เดี๋ยวรอดูว่าวอลคอตเองจะไปทำไงต่อครับก็ต้อง thank you สำหรับ ครั้งหนึ่งที่เคยมาสร้างสีสันสร้างบรรยากาศสร้างความทรงจำดีๆให้กับ Arsenal นะครับสำหรับตัว Theo Walcott นะครับโอ้เจ้าหนูวาคอตนี่เองนี่สมัยที่เซ็นสัญญากับป๋าเวนเกอร์นี่ตอนนั้นหน้าละอ่อนเลยนะครับสวมหมายเลขสามสิบสองใช่ไหม <laughs> อ่านี่ Theo Walcott นะครับหน้าละอ่อนเลยแล้วก็สมัยการค้าแข้งนะก็เคยคว้าแชมป์ นะคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพด้วยนะครับมานะพอถึงจุดหนึ่งก็ ต้องย้ายนะครับก็ต้องย้ายไปอยู่เอเวอร์ตันซึ่งภาพที่เราคุ้นหน้ากับเอเวอร์ตันก็คือภาพนี้นี่ครับมาเอเวอร์ตันนะแล้วก็ปิดฉากอาชีพสุดท้ายนะมายิง Arsenal ที่เอมิเรตส์ด้วยนะครับ นี่ นะ ก็ถือว่าสมบูรณ์สำหรับนักเตะคนหนึ่งที่ได้ค้าแข่งกับ สามสี่ ทีมแล้วก็เตะในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วยติดทีมชาติอังกฤษด้วยนะครับก็ขอให้โชคดีสำหรับ Theo Walcott นะครับอ่ะมาในข่าวของในไลน์ของนูโน่ตาวาเรสครับต้องบอกเลยครับนูโน่ตาวาเรสตอนนี้ กระหึ่มมาก Nottingham Forest นะครับเมื่อคืน Nottingham Forest ก็ชนะ เปิดบ้านชนะดาบคู่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับในบอลพรีเมียร์ลีกไปสองประตูต่อหนึ่งโอ้โหแมตต์เทนเนอร์เซฟเซฟลูกนั้นบินโคตรสวยเลยนะเออเป็นส่วนหนึ่งสำคัญนะครับเซฟไปสองครั้งนะเมื่อคืนนี้ชนะเชฟฟิลด์ยูไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับแล้วก็ ตอนนี้ฟอเรสต์พร้อมนะครับที่จะจ่ายค่าตัวให้กับ Arsenal ในการที่จะกระชากตัวนูโน่ตาวาเรสครับแบ็กซ้ายไปร่วมทีมนะครับถ้าเผื่อ Arsenal รับนะอืมนะพูดถึงสามสิบล้านปอนด์ก็เอานะ <laughs> เอาเถอะนะครับเด็กมันจะได้เล่นด้วยไงเพราะว่าตอนที่ Arsenal ซื้อตาวาเรสมาเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยเราซื้อมาจากเบนฟิก้าใช่ไหมเราซื้อมาจากเบนฟิก้าด้วยค่าตัวตอนนั้นประมาณเจ็ดล้านปอนด์นะแม่ถ้าเผื่อนอตติงแฮมฟอเรสต์ขอซื้อสักประมาณสามสิบล้านก็ แม่น่าสนใจทีเดียวนะครับเดี๋ยวลองดูตามข่าวเหมือนกันเพราะตอนนี้ข่าวลือกระพือมากมายจริงๆสำหรับตัวของนูโน่ตาวาเลสนะครับ นะเช้านี้ก็ประมาณนี้ส่วนของข่าว เควินเดอบรอยน์วันนั้นต้องขออนุญาต ผมแซวเควินเดอบรอยน์ไง <laughs> วันนี้เจ็บอ่ะใช่ไหมแล้วหลังจากนั้นมาตัวของ ยูเลียนทิมเบอร์ของเราเจ็บพี่น้องก็เข้ามาแซวกันแบบพอยูเลียนทิมเบอร์เจ็บเนี่ยผมเนี่ยคิดถึงหน้าเฮียเลย <laughs> นะสรุปนะครับกล้ามเนื้อหลังของเควินเดอบรอยน์ไม่ธรรมดานะครับสรุปต้องพักตอนนี้บินกลับไปเบลเยียมนะครับบินกลับไปเบลเยียมเพื่อจะทำการรักษาผ่าตัดกล้ามเนื้อหลังนี่ต้องผ่าตัดมันคงต้องด้วยนะแล้วก็กำหนดคืนสนามคือประมาณประมาณกลางเดือนมกราคมนะครับถือว่าเสียหายเหมือนกันสำหรับแมนซิตี้นะเควินเดอบรอยน์นะก็ต้องรอดูว่า แมนซิตี้ในวันที่ไม่มีเดอบรอยน์เนี่ยเขาจะโชว์ฟอร์มได้ ดุดันสมกับเป็นแชมป์เก่าไหมนะครับในขณะที่ก็ยังมีโอ้ยหลายคนนะไม่ว่าจะเป็นโรดรีนะครับมีแบร์นาโดซินวามีโควาซิชมีฟิลโฟเดนนะโอ้โหพวกนี้ก็ยังอยู่แจ็คกีลิต <laughs> ก็ต้องเดี๋ยวลองดูนะครับโอ้โหก็ต้อง ถือว่า น่าห่วงก็ต้องเอาใจช่วยนะครับเจ็บจากวันที่ไปชนะเบอร์ลี่ สามศูนย์ แล้วก็เล่นได้ไม่กี่นาทีนะ เล่นได้แค่ประมาณ ยี่สิบสาม นาทีแล้วก็เกิดอาการกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังนะครับนะคิดว่ากล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังก็ทำให้ คงจะต้องพักยาวแล้วก็เขาดูประมาณน่าจะสามเดือนแล้วก็รวมถึงการ พักฟื้นอะไรด้วยก็คงประมาณน่าจะกลับมาประมาณมกราคมกลางเดือนปีหน้าเลยนะกลางมกราคมปีหน้าเลยนะครับก็เดี๋ยวลองดูกันที่ว่า ตัวแมนซิตี้เองจะทำยังไงนะครับมีข่าวแบบขำๆนะไม่ขำๆหรอกต้องบอกว่า ลีกซาอุ ต้องการความยิ่งใหญ่จริงๆนะครับตอนนี้ซื้อตัวนักเตะไปเป็นว่าเล่เลยล่าสุดครับล่าสุดพี่เนมาครับ พี่เนมาเบื่อไว้ฝรั่งเศสแล้วครับ ขอไปขีดอูซาอุนี่ ตอนนี้ไปใช้ชีวิตอยู่ที่ซาอุดิอาระเบียครับ อยู่ปารีสแซงต์แชร์มังจะได้รถส่วนตัวใช่ไหมแต่ไปอยู่ซาอุครับได้เครื่องบินส่วนตัว โอ้ นี่คือเครื่องบินส่วนตัวเขานะ อ่าของเนย์มาร์โอ้ย ชีวิตของเนย์มาร์ที่อัลฮิลาลนะครับอัลฮิลาลนะผมผมอ่านนี่ผิดขอขออภัยด้วย มาดูชีวิตส่วนตัวของอัลฮิลาลครับย้ายตัวไปโอ้โหด้วยมูลค่าที่เยอะมากครับปารีสแซงต์แชร์แมงนี่อิ่มเลยนอกจากปารีสแซงต์แชร์แมงอิ่มเลยตัวของเนย์มาร์เองอ่ะก็ happy สุดๆเพราะว่าอะไรครับ ค่าเหนื่อยที่ได้รับจากอัลฮิลาลนะครับต่อปีคิดเป็นเงินไทยนะจ๊ะคิดเป็นเงินไทยต่อปีครับ ปีละโอ้โห ห้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสาม ล้านบาทต่อปี ปีละประมาณเกือบ หกพัน ล้านน่ะ ปีละ หกพัน ล้านเดือนมันก็ต้องประมาณหกร้อยกว่าล้านบาทโอ้แม่เจ้า นะ เขาบอกว่าแค่เนย์มาร์กดนิ้วลง ไอ จี ครับโพสต์ ไอ จี อะไรก็ได้เนี่ยโพสต์อะไรก็ได้ ไอ จี สักหนึ่ง ไอ จี เนี่ย เขาจะได้สิบเก้าล้านบาทต่อหนึ่งโพสต์อันนี้เป็นการเฉลี่ยนะพวกงานผู้ติดตามเยอะนะ กดอะไรก็ได้ลงใน ไอ จี จะได้สิบเก้าล้านบาทต่อหนึ่งโพสต์นะครับรับค่าเหนื่อยปีละ ห้าพันเจ็ดร้อย ล้านบาทเขาบอกว่ามากกว่า มากกว่าที่รับจาก เป เอส เช หกเท่าอู้หู หกเท่า ถึงว่ายอมมานะครับ โบนัสชนะแต่ละครั้งเนี่ยชนะแต่ละครั้งเนี่ย ชนะหนึ่งนัดจะได้รับโบนัสพิเศษไปเลยนะ สามล้านบาท ต่อแมตช์นั้นนั้นนะชนะแล้วเอาไปสามล้านเลยโอ้โหนะครับให้เครื่องบินส่วนตัวเป็นแบบคอปเตอร์วะกึ่งคอปเตอร์อะ โอ้โหแม่เจ้า แล้วก็ให้คฤหาสน์ เป็นคฤหาสน์หรูเลยนะครับพร้อมกับผู้ดูแลเหมือนสุลต่านเลยอีกหนึ่งคนอีกหนึ่งเอออีกหนึ่งหลังโอ้นี่คือชีวิตส่วนตัวของ พี่เนย์มาร์นะครับโอ้เพราะนั้นก็ลีกซาอุตอนนี้ต้องการที่จะโชว์พลังโชว์ศักยภาพและมีการขอยื่นเรื่องของกลับไปกับยูฟ่าด้วยนะ ว่าจะขอ แชมป์จากซาอุเนี่ยจะขอไปร่วมวงไปเตะกับ ยู ซี แอล กับยูฟ่าเออเอากับเขาสินะเพราะตอนนี้รวบรวมดาราแบบสุดๆเลย นะรวบรวมดาราหมดเลยแต่ว่าพรีเมียร์ลีกเนี่ยไปเยอะเชลซีเนี่ยไป ห้าหก คนนะครับลิเวอร์พูลมานะครับอ่าเฮนโดไปเฟอร์มิโนเฟอร์มิโนไป กองเต้ไปแล้วด้วยใช่ไหมใช่ป่ะกองเต้ป่ะกองเต้หรือว่าตัว นั่นน่ะแล้วก็ โห เยอะ ของทางฝั่งฝรั่งเศสก็ไปหลายคนนะครับล่าสุดนี้เนย์มาร์ไปไม่นึกนะว่าเนย์มาร์ไปตอนแรกเรารู้เลยว่าเฮ้ย เมสซี่จะไปด้วยไหมปรากฏว่าเมสซี่ไปอเมริกานะครับคงคงร้อน ไม่ชอบร้อนไปอเมริกาไปอยู่หนาวทางนู้นดีกว่านะก็ทำให้อย่างที่บอกครับ ทางลีกซาอุเนี่ย ต้องการที่จะทำเรื่องขอไปบอกว่าขอทำเรื่องไปยังยูฟ่าว่าเฮ้ย เนื่องจากมาตรฐานของลีกซาอุจะสูงขึ้นนะครับจะทำให้ขอให้แชมป์จากซาอุไปร่วมเตะ ยู ซี แอล ได้ไหมนะไปร่วมเตะไปขอไปขอร่วมวงด้วยได้ไหมก็ยังไม่รู้ว่าจะเอายังไงนะผมก็ว่าโอ้โหคงจะ <laughs> เงินเยอะโอ้โหซาอุเงินเยอะจริงๆก็ทำให้ปีนี้ บอลลีกซาอุระอุแน่นอนนะครับอ่าสุดท้ายจริงๆแล้ววันนี้ขอฝากไปที่แฮร์รี่แม็กควาย <laughs> แฮร์รี่แม็กควายนะครับ ใครๆก็นึกว่าโหแฟนบอลของแมนยูนะก็แบบรู้สึกหัวเสียนะว่าหืม ดิวเนี้ยทำให้พลาดเลยแม็กควายไม่ไปทำให้พลาดปาวานนะครับทำให้ ดิวของปาวานก็ต้องชะงักลงนะครับผู้จัดการทีมครับเอริกเทนฮากเขาให้สัมภาษณ์เมื่อวานนี้เป็นช็อตสั้นๆประโยคสั้นๆนะ <laughs> ประโยคสั้นๆ เขาบอกเลยบอกว่า ผมไม่รู้นะเกิดอะไรขึ้นระหว่างแฮร์รี่กับเวสต์แฮมแม่ทำเหมือนตัวเองไม่รู้ <laughs> ทำเหมือนตัวเองไม่รู้นะเอ่อ เหตุการณ์ต่างๆเนี่ยผมไม่รู้เรื่องด้วยเลยนะผมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นระหว่างแม็กควายกับเวสต์แฮมที่ เกิดเหตุการณ์ดิวอะไรอย่างเงี้ยเกิดสะดุดผมไม่รู้เรื่องเลยจริงๆนะครับแต่ว่า ผมอ่ะมีความสุขดีนะที่เห็นแม็กควายยังอยู่ที่นี่ต่อ <laughs> สัมภาษณ์ได้น่ารักมากเลย ผมก็ยังมีความสุขดีนะที่เห็นแม็กควายอยู่ที่นี่ต่อจริงเหรอ <laughs> จริงเหรอ โอ้สัมภาษณ์ผมขำอ่ะ มีการบอกผมไม่รู้เรื่องนะผมไม่รู้นะว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าผมก็มีความสุขดีนะที่แม็กควายยังอยู่ที่นี่ต่อแม็กควายมึงอยู่ต่อไปเลยนะมึงอยู่ต่อมึงรับเงินไปเลยไม่ได้เล่นได้เล่นกระช่างมันอยู่รับต่อไปเลยเงินเดือนสูงด้วยไม่ต้องไปหรอก <laughs> ขำๆเนี่ยแหมบอกเลยผมไม่รู้เรื่องอ่าโอเคนะไม่ต้องมาดราม่านะครับเดี๋ยวหาไปแขวนทีมอื่นอีกนะมันก็แต่ต้องบ้างเล็กๆน้อยๆเป็นหยิกกัดเจ็บนะอย่าไปดราม่าอะไรเลยนะครับ <laughs> ขำๆวันนี้โอ้โหบอลนี้วันเตะเยอะแล้วก็คู่ดึกสำคัญด้วยนะฟุตบอลพรีเมียร์ลีกครับกลับมาเตะเมื่อคืนก็เตะไปละคู่หนึ่งนะทำให้อ่าท็อตแนมอ่านอตติงแฮมฟอเรสต์ก็ขยับขึ้นไปนะชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับ อ่า คืนนี้มีอีกนะคู่สามทุ่มครับฟูแล่มเจ้าสัวฟูแล่มนะครับที่เก็บชัยชนะมานัดแรกเหมือนกันนะแล้วก็พี่แบรนด์โน่ก็โชว์ฟอร์มได้ดีด้วยอ่าจะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของเบรนท์ฟอร์ดนะครับเบรนท์ฟอร์ดที่เพิ่งเสมอท็อตแนมฮอสเปอร์มานะครับคู่สามทุ่มอีกคู่หนึ่งลิเวอร์พูลครับจะไม่เรียกพวกพี่ๆแล้วนะเพราะพี่น้องบอกไม่อยากให้พี่เรียกพี่ๆเลยฟังแล้วเหมือนใครบางคนแถวสยามกีฬาเออแถวนู้น อ่าไม่พูดก็ได้ลิเวอร์พูลนะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือน เอฟ ซี บอร์นมัธนะแล้วก็ส่วนคู่ลูตันกับเบอร์ลี่เนี่ย ตามแรกโปรแกรมมีการแข่งขันแต่ว่าเนื่องจากลูตันครับทำสนามเขาเรียกปรับปรุงสนามยังไม่เสร็จก็ทำให้คู่นี้เลื่อนเดี๋ยวก็ต้องตามดูว่า เลื่อนไปวันไหนนะครับเพราะมีเลื่อนหลายๆที่นะ Arsenal เองก็จะมีเลื่อนเตะกับแมนยูอะไรเนี้ยเรื่องเรื่องเตะเรื่องเวลาเรื่องวันก็เลื่อนเรื่องเวลาก็เลื่อนเดี๋ยวเอามาพูดให้อีกทีนะเอาไว้อีกทัก อี พี หน้าละกันลูตันกับเบอร์ลี่ครับเลื่อนนะแล้วก็ วูฟแฮมตันครับวูฟแฮมตันเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของไบรตันที่ร้อนแรงมาเหมือนกัน <laughs> นะวูฟก็เพิ่งแพ้แมนยูมาวุดวิดนะครับส่วนไบรตันก็เปิดบ้านชนะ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 ใครนะเออชนะท่วมท้นเลยอ่ะและคู่ดึกห้าทุ่มครึ่งผมคิดว่าผมจะพยายามทำตัวให้ไหวนะห้าทุ่มครึ่งครับท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับในวันที่ไร้แฮร์รี่เคน ไร้แฮร์รี่เคนเออเมื่อคืนนี้แฮร์รี่เคนเตะอ่าบา บูเดสลิก้านะครับเตะกับเวเดเบมันและชนะ สี่ศูนย์ แฮร์รี่เคนเปิดซิงที่เยอรมันได้แล้วเปิดซิง <laughs> เปิดซิงที่เยอรมันได้เรียบร้อยนะครับสำหรับแฮร์รี่เคนนะทำให้บาเยิร์นชนะเวเดอร์เบรเมนไป สี่ศูนย์ นะคืนนี้ห้าทุ่มครึ่งครับทีมเก่า ท็อตแนมฮอสเปอร์จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด <laughs> นะครับวันนี้ผมก็จะเชียร์สเปอร์เต็มที่เลยนี่ <laughs> อยากจะรู้สิว่าสเปอร์ในวันที่ไม่มีแฮร์รี่เคนนะครับในวันที่ ปรับทีมโฉมใหม่นะต้องใช้คำว่าปรับทีมโฉมใหม่ว่าจะสามารถต่อกรสู้กับ ทีมที่ ประกาศจะลุ้นแชมป์เหมือนกันแล้วนะครับอย่างแมนยูนะ <laughs> อย่างแมนยูนะก็ลองดูคิดว่าน่าจะเป็นคู่นี้น่าจะเป็นมันนะน่าจะมันทั้งสองทีมมีนักเตะเจ็บกันค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับรามุสฮอยลุนไม่รู้ยังจะได้ลงไหมนะตัวของเลซันโดมาร์ติเนสก็มีอาการบาดเจ็บเหมือนกันนะครับก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าจะยังไงนะคนของสเปอร์ก็เดมเบเล่ก็เจ็บซิกยองก็เจ็บนะครับ โอ้ก็เจ็บหลายคนอ่ะก็เดี๋ยวลองตามดูกันสำหรับห้าทุ่มครึ่งนะเป็นบอลคู่ดึกที่สนุกแน่นอนเลยจริงๆแล้วก็จะตามเรื่องของสวอนซีด้วยนะครับสวอนซีก็จะเตะนะเจ้าหนูปาติโน่เรานะครับไปยืมตัวที่สวอนซีวันนี้ก็จะเตะ ตอนสามทุ่มเหมือนกันเตะกับโคเวนทรีนะเตะคอนเวนตี้โคเวนทรีในศึกแชมเปี้ยนชิพเจ้าหนูชาลีปาติโน่ก็เคยบอกว่าจะรับปากก็จะมาตามข่าวเจ้าหนูปาติโน่ให้นะครับก็คงประมาณนี้สำหรับเช้านี้นะ ขอบคุณสำหรับการติดตามครับขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจนะไม่ว่าบอลแข่งไม่แข่งก็ยังเข้ามาชมนะครับ ผมค่อนข้างโอเคนะแล้วก็เข้ามาพูดคุยกันเข้ามาคุยกันได้นะแต่ช่วงบอลกำลังเตะนะก็คงจะเข้ามากันอีกแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับกับTeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับด้วยครับวันนี้ปฏิบัติหน้าที่กันด้วยความสุขเดินทางไปไหนด้วยความปลอดภัยครับฝากสบายดีพี่น้องสปปลาวทุกคนเลยที่ส่งกำลังใจมาให้TeeHuayนะครับส่งกำลังใจไปให้กับพี่น้องที่ปฏิบัติหน้าที่เจ้าที่ตามสามจังหวัดชายแดนภาคใต้และทั่วประเทศครับรักษาตัวรอดไว้นะครับแล้วก็ ขอให้ปราศจากภัยอันตรายทั้งปวงครับคุณสุดยอดอยู่แล้วนะครับเจอกันในวันพรุ่งนี้กับผลการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของค่ำคืนนี้แล้วกันนะครับสวัสดีครับ